สวัสดีครับเพื่อนเฟซด้านไลน์เพื่อน ช่างซ่อมพัดลมทุกท่านนะครับ นี้ เป็นฮาตาลิ16 นิ้วนะครับอาการ ไม่รู้นะครับเพราะว่าเขามาแค่หัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพัดลมมาซ่อมอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาตาลิ18 นิ้วนะครับรุ่นใหญ่16 นิ้วนะครับรุ่นเล็กแล้วก็ยี่ห้อจีนนะครับ16 นิ้วเหมือนกันสีฟ้าฟ้านะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ National ตัวนี้ ก็จะมีเครื่องปั่น ผลไม้นะครับมาตั้งไว้อยู่ว่าเหม็นไหม ก็จะมี ไมโครเวฟนะครับที่ยังซ่อมเสร็จเนาะก็จะมีของ FC นะครับที่อยากจะซ่อมของเก่านะครับคือพัดลมตัวเก่าประมาณ50 ปีนะครับ ก็ test แล้วนะครับปรากฏว่าน่าจะเป็นที่ขดลวดขาดนะครับก็เอาไว้ก่อนนะครับ ก็จะซ่อมตัวที่ ซ่อมง่ายก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นฮาตาลิ10 นิ้วนะครับเราก็เสียบปลั๊ก เสียบกด พลิกเบอร์1นะครับแล้วก็จับดูที่แกน ถ้าไฟเข้าเครื่องมันจะสั่นที่มือครับตืดตืดนะครับตัวนี้ มันเงียบกริบนะครับลองกดดูเบอร์ใหม่นะครับเบอร์2เบอร์3ก็ยังเงียบอยู่ แสดงว่าไฟไม่เข้าเครื่องครับถอดปลั๊กออกทุกครั้งเมื่อเราจะทำการซ่อมลมนะครับ เทสดูสายก่อนนะครับว่ามีสายขาดหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีสายขาดนะครับเราก็ลองมาเปิดด้านล่างดูว่า มัน สวิตช์นะครับ1 2 3มันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เปิดด้านในดูนะครับ <coughs> สวิตช์เบอร์1 2 3ก็น่าจะปกตินะครับเพราะไม่มีรอยอะไร สายไฟบ้านนะครับสีเทานะครับ สีฟ้านะครับสีฟ้าจะวิ่งขึ้นไป เราก็ไล่ๆไปดู วิ่งขึ้นไปที่ขดลวดนะครับส่วนสีน้ำตาลนะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาเข้าเบอร์1 2 3นะครับแล้วก็เข้าขดลวดเวลาเรากดเบอร์เนาะ ลักษณะนี้ <coughs> เราต้องวัดดูสายก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจว่า สายเราขาดนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องวัดก็ เราไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ เส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งเข้าสีขาวนะครับนี่เนาะเข้าขดลวดคือด้านบนเอง ผมใช้มิเตอร์ตัวนี้ดีกว่า เรียกเข็มก็ได้นะครับ ผมมันต้อง reset เป็นที่ย่านเสียงนะครับนี่ครับเป็นขีดขีด เป็นขีดเป็นขีดเล็กเป็นขีดใหญ่นะครับเหมือนสัญญาณ Wi-Fi เนาะ แล้วก็แตะดู นี่ครับ ดังติดติด แต่กันก็จะมีเสียงดัง นะครับ แล้วก็เอาปลายสายนะครับของพัดลมนะครับก็คือตัวนี้ แตะไว้แล้วก็ไปที่ อีกด้านหนึ่งของลมนะครับเป็น ครับผมลองดูเส้นนี้ก่อนโอเคเส้นนี้ไม่ขาดครับดังติดสลับมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวเนาะมันต้องดังนะครับถึงจะนะครับแล้วก็ไปจิ้มที่ขึ้นขดลวดครับจิ้มขึ้นโอเคสายไม่ขาดนะครับ ก็สวิตช์ดูแล้วไม่น่าเสียนะครับเพราะว่านี่มีรอยอะไรแล้ว เราไปดูด้านบนกันครับครับผมก็ด้านบนก็จะมีน็อตแค่3ตัวนะครับบนตะแกรงมันนะแล้วก็ถอดทั้ง3ตัวออก เสร็จแล้วก็น็อตด้านบนอีก1ตัวนะครับเป็นตัวสายนะครับ แล้วก็น็อตตรงท้ายนี่อีก1ตัวแค่นี้ก็ออกได้แล้วครับผม เราก็ดึงฝาครอบออกนะครับก็จะเห็นภายในแบบนี้นะครับ นี่เป็นบูทนะครับ อันนี้เป็นแผงวงจรอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ เราต้องไปวัดฟิวด้านในดูนะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับดับต่อไปเราก็ ขันน็อตอีก4ตัวนะครับ ขันคาปาออกก่อนนะครับ ไขควงปากแบนๆนะครับนี่ของลูกค้านะครับ <laughs> ติดพัดลมมาด้วยผมก็เลยถือโอกาสใช้เลย มันเป็นแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดไม่เคยออกนะครับมันจะ ติดนะครับเราต้องใช้ไขควงปากแบนนะครับงัดออก สำหรับรุ่นใหม่ครับบางตัวก็ออกง่ายครับคาปาอันนี้เขาเหมือนกับไฟลนไว้ครับนี่ครับ โอเคน็อตนี้เรา ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะทำไม่ให้มันหายนะครับ โอเคครับผมก็เอาน็อต4ตัวออกเลยครับเดี๋ยวเราก็มาดูด้านในกัน เสร็จแล้วนะครับดึงด้านหลังออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงบูทออก โอเคบูทออกยังออกไม่ได้ครับเพราะว่าเราลืมเอา ตัวนี้ออกครับตัวสลัก เรียกว่าสลักใบนะครับออกก่อน เราต้องเอาออกก่อนนะครับผมก็ลืมไปเมื่อสักครู่เนาะ แต่ จะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ก็เลยลืมขั้นตอนไป เดี๋ยวทีนี้เราไปหาตะปูดอกเล็กๆมาส่วนมากผมใช้ตะปู2นิ้วนะครับตอกเสร็จนะครับมันก็จะกระเด็นลงมาครับตอกเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ แล้วก็เคาะลงไปเนาะ ก็ไม่ยากครับตอนนี้ก็เลย เพราะว่า เดี๋ยวขดลวดโดนปูนครับผมเลยไม่ทำดู อันนี้ถอดออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราอย่าเพิ่งดึงขดลวดออกนะครับจนกว่าแน่ใจว่าเราจะเอาอะไรออกหมดก่อน เราจะตัดสายตรงนี้ออก นี้สายรัด นี่ไว้ เสร็จแล้วนะครับเราดึงสายให้ยาวขึ้นนะครับเพื่อจะทำการ ออกมาได้ง่ายๆนะครับ ดึงมางี้โอเค นี่ครับพลิกมาดูด้านนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นขาฟิวสองเส้น นี่ครับสองขานี่เนาะ ครับชัดเจนเลย สาเหตุที่มันไม่ติดนะครับเป็นเพราะว่าฟิวตัวนี้ ขานะครับ มันอาจจะ ขาดนะครับก็คือฟิวขาดนั่นเองเนาะ เราใช้สัญญาณเสียงนะครับง่ายมากแล้วก็ตั้งไปที่สัญญาณเสียงนะครับเป็นขีดๆนี้ คือเวลาเราแตะใส่กันก็ยินเสียงเนาะ เกิดมัน นะครับถ้าเกิดฟิวไม่ขาดมันจะได้ยินเสียงครับเราวัด สองข้างเลยครับข้างนี้กับข้างนี้นี่ครับ ถ้ามันเงียบอย่างนี้นะครับแสดงว่ามันขาดเรียบร้อยถ้ามันไม่ขาดครับมันจะดังนี่ครับลองแตะกัน อันนี้ถ้าเกิดว่าไปแตะที่ขาฟิวนะครับมันไม่ดังนะครับแสดงว่า ฟิวของเราขาดแล้วครับผม โอเคสำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะเป็นฟิวขาดอย่างเดียวนะครับ สาเหตุที่ฟิวขาดนะครับหนึ่งเลยผมสาเหตุที่ ฟิวขาดนะครับ มี หลายสาเหตุเนาะเกิดจากการตรงนี้สึกหรอเป็นสีดำนะครับสองข้างนี้เกิดความร้อนนะครับพื้นที่ขดลวดเวลามันหมุนนานๆนะครับ แล้วก็อีกอย่าง C นะครับถ้า C เสื่อมนะครับก็มีเป็นสาเหตุที่ทำให้ ฟิวเราขาดได้นะครับเพราะว่ามันจะร้อนที่ขดลวดนะครับ C 1.5 ไมโครนะครับตัวนี้ เราต้องเอามาวัดดูก่อนนะครับว่า C มันยังได้อยู่เปล่า วิธีการต่อฟิวที่ขาดนะครับมี2อย่างก็คือไปซื้อฟิวใหม่เปลี่ยนและอย่างที่2คือหาสายไฟสั้นมานะครับแบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ให้มันเหลือสั้นๆอย่างนี้นะครับ เราจะไม่เอาทั้งหมดนะครับเพราะว่า ถ้ามันเกิดความร้อนขึ้นนะครับหรือมันช็อตขึ้นมันจะไม่ขาดนะครับเราก็ ดึงมาสัก2เส้นก็ได้นะครับ3เส้นก็ได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาการต่อนะครับก็ ง่ายมาก แต่เราต้องมีหัวแรงนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องใช้นะครับหรือ เราไม่มีหัวแรงนะครับเราก็สามารถที่จะ ปาดเชือกออกแล้วก็จับฟิวนะครับ หมุนพันใส่กันนะครับพันให้มัน เหมือนเป็นเกลียวนะครับแล้วก็แปะไว้เหมือนเดิมนะครับแปะอย่าให้มันไปโดนตัวอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ต่อได้ นะครับ เหมือนกันนะครับ ครับผม ก็พันให้มันเป็นเกลียวเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ นี่ครับพันให้มันเป็นเกลียวเล็กๆอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้หัวแรงครับ วางทาบลงไปก็หัวแรงมาตีเข้าไป อันนี้เป็นการสาธิตให้เพื่อนดูกันนะครับบางที ในกรณีที่เราหาฟิวไม่ได้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสัก 75% หรือ 80% นะครับถ้า
โอ้ยเหี้ย
อยู่ต่างจังหวัดนะครับยังไงก็หาไม่ได้นอกจาก ร้านของเก่านะครับนี่ครับ ครับผม นี่ครับผมต่อไว้ละมุมนี้เนาะอีกขานี้เราก็ เอามากดใส่ฝั่งนี้ นี่ครับกดใส่ฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็บักกีเข้าไปเลย ถ้าเกิดเราไม่มีหัวแรงล่ะ ก็เหมือนที่บอกครับจับบิดนะครับ แต่เราต้องตัดสายเชือกออกที่เขาพันนี่ครับทับไว้เป็นกล่องขาวเล็กๆคล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เขาเรียกว่าฟิวพัดลม ถามว่าอันตรายไหม ผมว่าอยู่ มันช็อตมันก็ขาดนะครับมันขาด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปพันขดลวดใหม่ มันหม้อเนาะเขาก็ยังไม่ใส่ฟิวให้เราหรอกครับเขาก็พันมาแบบนั้นแหละ ถ้าถามว่ามันอันตรายไหมเขาก็บอกพันมา20 ปีแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเขาก็พูดอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับคือหลายคนกลัวนะครับสงสัย ก็ประมาณนี้ครับ คือการแก้ไขปัญหาเนาะในการเอาพัดลมมาใช้ก่อน ถ้าเกิดเรามีที่ซื้อนะครับเราก็ค่อยไปซื้อมาใส่แค่นั้นแหละครับ จบข่าวแค่นี้เนาะ นี่ครับแค่นี้เอง นะครับ เอาสองขานี้นะครับมาต่อใส่กันมันก็คือต่อตรงต่อเป็นต่อตรงนั่นเองถ้าเกิดเราไม่เห็นฟิวมันอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับมันก็มีวิธีอีกนั่นแหละนะครับต่อตรงได้อีกนะครับ นี่คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับแค่นี้ก็นำประกอบแล้วก็ใช้ได้ตามปกติถ้าเกิดไปซื้อฟิวมาใส่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเพื่อนก็หยอดน้ำมันจักรลงไปนะครับ หยอดก่อนประกอบก็ได้ครับเวลาเราหมุนนะครับได้สัก2 รอบเป็นอย่างน้อยนะครับถ้ามันเนิดกว่านั้นแสดงว่า แกนติดนะครับ โอเคนี่ถือว่าโอเคแล้วครับผมหมุนตามมาได้ประมาณ รอบกว่าๆนะครับ ก็ประกอบเลยครับผม
ไงเป็น
ครับผมก็ใส่
เลือดเป็นริมเป็นริมเลยเด้ติดอยู่กับพื้นตรงหม้องเฮานั่งอะ
นี่ครับ
ตัวไหนถูกกัดเนี่ย ว่าอีแตนถูกกัดก็บ่เห็นมันเจ็บมันปวดอะไร
เสร็จแล้วก็หมุนดูครับได้ 2-3 รอบนะครับ
อีแหลนถูกกัดก็บ่แม่นนะบ่มีรอย
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ลอง ประกอบดูก่อนนะครับ
เลือดเป็นริมอยู่
ส่วน C นะครับถ้าเกิดเราไม่มี ตัววัดนะครับเราก็ใส่ใบลองเทสดูนะครับถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันหมุนช้านะครับเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ
ไอ้ตัวนั้นไปนอนนำแม่มันบ่
นี้ลองเสียบก่อนว่ามันติดหรือเปล่านะครับ
เอาไปกัด
ครับเพื่อนๆสังเกตว่า
โอ๊ย
มันหมุนแล้วครับผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวัด C ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวการวัด C เดี๋ยวเรามาดูกัน วัดไม่ยากนะครับถ้าเกิดเรามีตัววัด C แต่ว่าการวัด C เราต้องตัดออกเส้นหนึ่งครับผมตัด เส้นสีไหนก็ได้นะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อนครับ แล้วก็ปอกสาย ถ้าเกิด
อาจารย์
ใส่ฟิวเสร็จนะครับเราก็ test ดูก่อนสำหรับเพื่อนๆช่างที่เอามาซ่อมนะครับ ถ้าเกิดทำใช้เองก็ประกอบใส่ได้เลยนะครับ ครับตัวนี้เป็นตัววัดคาปานะครับมีสัญลักษณ์2ขีดชนกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็หันไปเลยตรงเสร็จแล้วก็มันจะเป็น N กับ F อยู่ด้านบนนะครับนี่ผม reset อยู่ เลยครับแป๊บนึง ใจร้อนไปหน่อยครับ หายเลยครับกดเร็วเกิน เสร็จแล้วนะครับเราก็ ลองวัดดูนะครับ ไม่มีซ้ายขวานะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับ C 1.5 ไมโครนะครับตัวนี้ดูที่หน้าปัดนะครับจะเหลือเท่าไหร่ ก็ฝั่งนี้ไม่มีที่จิ้มนะผมเอานี่แล้วกันสายไม่ค่อยดีแล้วครับ C เหลือ 1.4 43 44 ครับ 1.4 ก็ขาดไปนิดนึงนะครับผม ก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับสำหรับ C ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดซ่อมให้ลูกค้าต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับให้มันเต็มไป ครับถ้าเกิดว่าใช้เองก็ใช้ได้อยู่นะครับเอาเป็นว่าผมซ่อมให้ลูกค้าผมเปลี่ยนไปเลยนะครับ เครื่องนี้มีปัญหาอะไรครับก็เปลี่ยน C 1.5 ไมโครนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมไปซื้อร้านน้ำมันมาครับตัวละ24 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ C นะครับ 1.5 นะครับก็จะดูง่ายมากนี่ครับ เลข 1แล้วก็จุดแล้วก็5นะครับนี่ ครับ ก็ สั่งที่ผมได้นะครับมันจะเป็นแบบไม่มีสายนะครับ ตัวละ20 บาทแต่ถ้าสั่ง10 ตัวก็ มันก็จะถูกหน่อยนะครับเนาะ10 ตัวขึ้นไปก็ตัวละ19 บาทนะครับ สำหรับ C 1.5 เนาะ นี้เวลาเราต่อไม่มีซ้ายขวานะครับไม่มีบวกลบตัวต่อข้างไหนก็ได้ครับ ท่อหดผมก็ซื้อที่นี่ก็เส้นละ5 บาทครับยาวประมาณเมตรหนึ่งผมไม่ใช้ ท่อหดนะครับผมว่ามันง่ายดีเพราะว่าเราสวมเข้าไปแล้วก็ใช้มือพันเอา ก็ พันเข้าไปหรือถ้าเกิดเป็นนั้นแล้วก็เอาหัวแรงบักจีก็ได้นะครับ ก็แค่นี้เองครับผม นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้น่าจะจบที่เป็นการต่อฟิวต่อตรงเข้าไปนะครับแล้วก็ เปลี่ยน C ให้ลูกค้าถ้าเกิดว่า มีฟิวนะครับแล้วก็ใส่ฟิวใหม่เข้าไปเลยนะครับแค่นี้เอง แล้วก็ test ให้ลูกค้าเบอร์1 2 3เสร็จแล้วก็ส่งงานนะครับ ซีซื้อตัวละ20ตีไปตัวละ25 บาทนะครับ ค่าแรงก็130แล้วกันนะครับ ก็ตีไปสัก150 บาทกันเองนะครับ ก็ถือว่าเอาลูกค้าไว้เที่ยวหลังนะครับ ไม่ต้องไปเจ็บแพงมากเนาะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำเองเป็นก็ทำเลยนะครับ ก็อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราทำแล้วก็ ใส่รองเท้าด้วยนะครับ เวลาเหยียบพื้นปูนนะครับ ถ้าไม่มี safe เนาะ ถ้ามี safety card ก็ดีหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็เดี๋ยวประกอบแล้ว test อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จบเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ test ดู โอเค หมุนแล้วครับผม กดเบอร์1ครับ อันนี้เบอร์3นะครับพอดีปลั๊กรวม เบอร์2โอเคครับ อันนี้ผมนี่ครับ สายได้ปกตินะครับนี่ ครับ เงียบกิ๊บนะครับ สำหรับเครื่องนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนนะครับ เพราะแกนไม่มีรอยสึกหรอนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแค่ตัวที่มันเสียได้เสียนะครับ แป๊บนึงครับ ครับเรา test ทุกเบอร์เลยนะครับ เบอร์3เบอร์2เบอร์1นะครับ เรา test ทุกเบอร์เสร็จ แล้วก็ปิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ส่งลูกค้าได้สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ฝึกซ่อมพัดลม ใช้งานเองหรือเป็นมืออาชีพได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะซ่อมอะไรให้เพื่อนได้ดูกัน คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ